คำเตือน นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ทำนายฝันสำหรับผู้ที่ฝันเห็นรุ้งกินน้ำ หญิงชายใดฝันเห็นรุ้งกินน้ำ เห็นรุ้งพาดเป็นทางชัดเจนบนท้องฟ้า ทายว่า ฝันนี้เป็นนิมิตที่ดีแก่ชีวิตของท่าน ท่านจะได้รับเงินและมีชื่อเสียง วันนิมิตหรือวันที่ฝัน ฝันวันอาทิตย์ได้แก่ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงทั่วไป ฝันวันจันทร์ได้แก่ญาติสนิทและเพื่อนที่สนิทสนม ฝันวันอังคารได้แก่บิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่ในบ้าน ฝันวันพุธได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้าน ฝันวันพฤหัสบดีได้แก่ครูบาอาจารย์หรือผู้บังคับบัญชา ฝันวันศุกร์ได้แก่คนในบ้านหรือสัตว์เลี้ยง ฝันวันเสาร์ได้แก่ตัวผู้ฝันเอง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ